นี่หลังจากที่แม่บี ใช้งานเครื่องฟอกอากาศเสี่ยวมี่เป็นไงบ้างครับ
ใช้ดีครับนี่ตอนนี้ปิดอยู่เปิดให้ดู
นี่ แม่บีเขาย้ายมาอยู่ตรงนี้นะ
ขนเนี่ยมันติดอยู่ตรงเครื่องฟอกเนี่ยเพียบเลยเวลาเปิดเครื่องฟอกอ่ะ
แล้วต้องทอดไปทำความสะอาดไหม
ก็จริงๆก็ถอดแผ่นกรองออกไปเป่า
สั่งงานผ่านแอปได้นะอืมนี่เปิดแล้ว
ใช่ครับ มีโหมดกลางคืนโหมด auto เปิดลมหนึ่งลมสองลมสาม
ลมดูดเข้าข้างบนใช่ป่ะ
ใช้ลมขึ้นดูดตรงเนี้ยเข้าไปแล้วก็ออกด้านบน
อ๋อ ดูดข้างล่างลมเข้ามาตรงนี้ก็กองแล้วก็ปล่อยอากาศบริสุทธิ์ข้างบน
ใช่มีสี่ทิศทางเลยนะดูดเข้าอ่ะ
อืม ดูดเข้าคือรอบด้านเลย
แล้วเหมือนตัวเนี้ยที่
ช่องเล็กๆช่องเล็กๆนี่
ที่แม่ใช้อ่ะเขาเหมือนปล่อยประจุอะไรด้วยไม่รู้อ่ะจำได้แล้วเหมือนแบบดับกลิ่น
อ๋อดับกลิ่นได้ด้วย อ้าวข้างหลังคุณใครอะนะ
<laughs> เด็กกับเด็ก
เด็กที่ไหนครับเนี่ยโอ้
เด็กนั่ง นั่งดูแมว
บ้านแมวของเราก็น่าจะเข้าที่แล้วแหละน่าจะไม่เปลี่ยนตำแหน่งแล้วตำแหน่งตรงนี้จะเป็นตำแหน่งที่ work ที่สุดแล้วนี่
ตอนแรกแม่วางห้องน้ำไว้ฝั่งหนู
เออ
ทีนี้เปลี่ยนเป็นเอาโต๊ะมาวางเนี่ยคือเขาได้ใช้ประโยชน์โต๊ะได้ไงเขาขึ้นไปนอนบนโต๊ะกัน
ความจริงตรงนู้นนะมีมีชั้นเนี่ยแบบเนี้ย
มันหลุด
เขาขึ้นไป อยู่พร้อมกันนะแปดตัว หักเลย
หลุดลงมาเลย
ก็เลยถอดออกแม่บีก็เลยซื้อตัวนี้มาแทน
ได้ครับ
นี่
เดี๋ยวค่อยรอช่างเขาบอกเดี๋ยวเขาเขามาติดให้เดี๋ยวค่อยขยับมาตรงนี้เอา
อืม นี่บ้านแมวของเรา เข้าที่เข้าทางแล้วครับนี่ ดู เฮ้ยมอมแมมไปอ้อนบีม <laughs>
นอนนอนเปิดแอร์
เปิดแอร์แล้วตอนนี้เปิดแอร์แมวเย็น
เปิดแอร์บอกว่านอนดีกว่า
ทำอะไรครับทำอะไรครับ
นี่ครับ เดี๋ยวถอดให้ดูข้างในนะจะมีขนเพียบอ่ะ
ไหนไหนไหนทอด โอ้ ไปเป่าฝุ่นมั้งเถอะ
ขอดูหน่อย
เนี่ยดูดิเนี่ยบีมดูดิแม่เอานิ้วจิ้มอ่ะ
เนี่ยกองดีปะล่ะ
ไม่เนี่ยถ้าบีมไม่ไปเป่าฝุ่นเลยเครื่องทำงานหนักนะ
เนี่ยเดี๋ยวออกไปข้างนอก
เนี่ยให้บีมดูดิเนี่ยบีมดูดิ โอ้
โอ้
สุดยอดเลย
นะแต่ตรงนี้เห็นป่ะขาวอยู่ข้างในอ่ะ
มี อ่าแต่ก็เนี่ยต้องเป่า
ตรงนี้คือที่เขาดูดมาติด ขนตรงนั้นเนี่ย
หยิบทิ้งถังขยะก่อนเดี๋ยวค่อยเอาลมแรงๆมาเป่าทิ้ง
อยากเป่าแบบยวงเลยอะ
ฮะ
อยากเป่าแบบนี้เลยอะยวง
โหขนกระจาย
ไม่ได้ไม่ได้ขนกระจายมันฟุ้งเต็มบ้านเราหมด พูดบีมดูดิ
ขนเหมียวตรงนั้นแหละ
อืม
ดิ
เดี๋ยวป๋าไปเอาที่เป่าลมให้กัน ทุกคนดู
เป็นกองครับ
ทิ้งถังขยะแล้วเดี๋ยวเราเป่าอีกทีหนึ่งนี่น่าเป็นฝุ่นแล้ว
แม่
ขนแมวออกมาหมดแล้ว
พัฟฟี่ขนสีดำแต่ว่ามันไม่มีอยู่ในเนี้ย
แมวสงสัยแมวอ่ะเป็นสัตว์ขี้สงสัย
ใช่
อ่ะ อ่ะเป่าอ่ะเป่า
ว่า ทำไมไม่
โอ้ดูดิ หลุดเลยอ่ะ ลบเหรอ
แม่บีสั่ง <laughs> น้องซูชิหนูมาเฟือนโทรศัพท์แม่มาลูก อืม นี่แม่บีซื้อเครื่องกรองอากาศกรองฝุ่นกรองขนมาให้น้องเหมียวใหม่ จะได้ช่วยกรองขน เด็กๆด้วยแม่ซื้ออะไรมานะ นี่ไง เครื่องกรองโอ้ สี่โปรนี่จะตัวใหญ่กว่าสี่ไหลนะ แรงดูดเขาก็น่าจะเยอะกว่า เดี๋ยวใครเห็นเด็กๆมั้งนี่ แมวกับกล่องนี้เขาชอบจริงดูดิ พอเปิดกล่องปั๊บนี่ เขาไปอยู่ในกล่องนี่ กันหลายตัวเลยอ่ะ ดู เขาไปสำรวจ สำรวจอะไรกันล่ะลูกฮะ เด็กๆสำรวจอะไรกัน อืม สำรวจอะไรกันครับ โอ้ ของใหม่ต้องสำรวจหน่อยใช่ไหม นี่ ด้านหลังเขาเครื่องกรองเขาก็จะอยู่ตรงนี้ ถ้าเป็นตัวเก่าจะถอดยกขึ้นข้างบนอันนี้เครื่องกรองจะอยู่ ด้านข้างถอดด้านข้าง เด็กๆหนูทำอะไรกันจ๊ะ นี่ตัวไส้กรองอากาศ ประกอบเข้าไปแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวปิดฝา อะไรกันลูก
นี่เห็นไหม สะอาดแล้ว
อ่านแล้ว
โอเคก็ประมาณนี้นะครับ อืม ใครสนใจก็ไปซื้อได้สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ยัง